นะครับ ว่าหลังจากติดตั้ง Ngv ไปแล้วทำให้หัวฉีดตันทำให้หัวฉีดเป็นตะกันนะครับ หรือหัวฉีดที่มีเขม่าจับนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วนะครับ ผมต้องขอความเป็นธรรมจากท่านเจ้าของรถนะครับ ว่า หัวฉีดอยู่ในห้องเผาไหม้แน่นอนครับ มันก็ต้องเป็นตะกัน ต้องเป็นเขม่านะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เพราะว่าเขาอยู่ในห้องเผาไหม้นะครับ ไม่มีห้องเผาไหม้ชนิดใดนะครับ ที่เผาไหม้แล้วจะไม่มีตะกันเกาะนะครับ หรือเขม่าเกาะนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ถ้าผู้ไม่รู้ไปเข้าสู่ศูนย์ หรือเข้าสู่ร้านล้างหัวฉีดล้างปั๊มนะครับ เขาก็จะกล่าวหาทันทีว่า คุณไปติดตั้งก๊าซมาเลยทำให้หัวฉีดดำนะครับ หรือเขม่าเกาะนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ รถทุกคันเป็นเขม่าเกาะทั้งสิ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องติดตั้ง Ngv มา ก็เป็นได้นะครับ ครับ ก็หวังว่า ถ้าเข้าใจอย่างถูกทางนะครับ การที่จะนำรถมา ติดตั้งก็จะได้มีความสุขด้วยกันทั้งผู้ติดตั้งและท่านเจ้าของรถนะครับ เราต้องไปกันอย่างถูกวิธีนะครับ ไม่ใช่ ไปแบบไม่แมนนะครับ เรา Ngv Development นะครับ เราค้าขายกันอย่างแมนๆนะครับ ซึ่งเราได้ กล่าวไปแล้วในทุกๆวิดีโอนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ศึกษา รายละเอียดกันอย่างถ่องแท้นะครับ จึงถึง จึงเข้ามา ติดตั้งกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกิดข้อผิดพลาดนะครับ ซึ่ง การเข้าใจผิดเข้าใจถูกหรือเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ มาใช้บริการ เดี๋ยวจะเกิดการกล่าวหากันนะครับ Ngv Development นะครับทำวิดีโอมาแล้วมากกว่า ห้าร้อย วิดีโอนะครับ หลากหลายรุ่นนะครับ หลากหลายบรรยากาศ หลากหลายอาการนะครับ ก็เราจะพาดหัว ในหัวเรื่องให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า เป็นไกด์ไลน์นะครับว่า อันไหน แนวทางไหนหรือ wording ใดๆที่เราลงไปเนี่ย ตรงใจกับผู้ใช้ท่านผู้ชมก็เข้าไปดูในคลิปนั้นๆนะครับ จะได้ตรงกับแนวที่ ความต้องการของผู้ใช้นั้นๆนะครับ ก็สำหรับหลายท่านนะครับ ก็ติดตามกันหลายๆวิดีโอนะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ก็จะเห็นได้ว่า จะมีหลากหลายมุมที่ ให้ ท่านผู้ชมได้วิเคราะห์นะครับ ว่าอันใดเหมาะสมกับตัวเอง ที่สุดนะครับ ครับสำหรับ Ngv Development นะครับ ขณะนี้เราได้ทำกันมาเป็นเวอร์ชั่นที่ แปด แล้วนะครับ ก่อนเป็น ที เอฟ ซี นั้นนะครับ เราทำมา สองรุ่นด้วยกันนะครับ จนมาถึง ที เอฟ ซี หนึ่ง ในปี ศูนย์เจ็ด นะครับ เราทำอัตราส่วน สามต่อหนึ่ง และไล่มาเรื่อยนะครับ เป็น หกต่อหนึ่ง แล้วก็เป็น เก้าต่อเป็นเป็น เจ็ดต่อหนึ่ง นะครับ โทษนะครับ แล้วก็เป็น เก้าต่อหนึ่ง และก็มาเป็น สิบต่อหนึ่ง และเป็น สิบเอ็ดต่อหนึ่ง นะครับ ในปี สองพันสิบสอง ปลายปีนะครับ ก็ถือว่าในอัตราส่วน สิบเอ็ดต่อหนึ่ง ก็จะจัดจำหน่ายในปี สองพันสิบสาม นะครับ เราจะเปิดตัวกันในทุกๆปีนะครับ ในงาน Motor Expo ในเดือนธันวาคมนะครับ ครับขณะนี้นะครับวิ่งไปแล้ว สิบเก้าจุดสาม นะครับ ยุบไป เซนนิดหน่อยนะครับจะเห็นได้ว่าในช่วงที่เราวิ่งในวงแหวนนะครับน้ำมันจะไม่ค่อยยุบเท่าใดนักนะครับเพราะว่าเราวิ่งก่อนที่มาถึงวงแหวนเราวิ่งไปแล้วเจ็ดกิโลนะครับก็จะยุบไปมากกว่าในเส้นทางตรงนะครับ ครับ ก็เราจะมอนิเตอร์ให้อย่างเห็นๆนะครับบรรยากาศนี้นะครับ หลังจากพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถในช่วงเช้านะครับ ลูกค้าก็จะได้มาเห็นตัวเลขตรงนี้นะครับและก็ในในทุกๆวันนั้นนะครับในช่วงเช้าเราจะมีการทำการส่งมอบรถนะครับ ก็ฝากถึงนะครับท่านผู้ที่สนใจนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมาในช่วงเช้าของทุกๆวันก็จะมีโอกาส ทดสอบร่วมกับ ท่านเจ้าของรถนะครับและก็ ทางเรานะครับแล้วก็จะได้เห็นภาพกันอย่างจริงจริงๆนะครับที่ไม่ไม่ใช่รถตัวอย่างของทางร้าน Ngv ก็คือเห็นรถจริงจากลูกค้าเลยนะครับ และก็ถ้าท่านผู้ชมไม่มีโอกาสได้ มาเห็นนะครับ วิดีโอตัวนี้ก็จะ ขึ้น YouTube ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันใน YouTube นะครับก็จะเป็นเรื่องจริงในทุกวี่ทุกวันที่ เราได้ทำวิดีโอกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็คงจะ สิ้นสุดการบันทึกคลิปนี้ ในระยะทาง สามสิบ กิโลนะครับ ขณะนี้เราบันทึกไปแล้ว สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมได้เห็น ระยะเวลานะครับระยะเวลาบวกระยะทางนะครับ เพราะว่าการที่จะนับระยะทางก็ต้องนับระยะทางที่ไม่ติดนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีรถติดหรือวิ่งในชีวิตประจำวันก็ต้องเอาเวลามาบวกกับระยะทางนะครับ เป็นการทดสอบเพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันว่า รถติดก็ต้องกินนะครับรถวิ่งก็ต้องกินเพราะฉะนั้นการที่กำหนดระยะทางก็ ต้องเป็นระยะทางที่ไม่ติดนะครับถ้าเรากำหนดระยะทางที่ติดบวกระยะทางที่ไม่ติดก็ต้องเป็นนับเป็นระยะทางบวกเวลานะครับ ถึงจะ เห็นตัวเลขที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เข้าใจกันอย่างตรงไปตรงมานะครับ ครับขณะนี้ที่เราขับอยู่นะครับอยู่ที่หกสิบเอ็ดแรงม้านะครับ สิบสองแรงม้านะครับบวกอยู่นะครับ การ calibrate ตัวเลขนี้เราก็จะ calibrate จาก Dyno Test นะครับแล้วก็มาเป็นตัวเลขคร่าวๆนะครับไม่ได้ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นการประมาณนะครับเป็นค่า reference นะครับก็ ถ้า ลูกค้า Ngv Development ท่านใดที่อยากจะขึ้น Dyno Test นะครับเราก็จะมี contact กันอยู่ที่ Test Car นะครับ ก็ ท่านเจ้าของรถ ก็สามารถนำรถขึ้น Dyno Test ได้เลยนะครับแล้วก็ Ngv Development จะรับผิดชอบในเรื่องค่าใช้จ่ายให้นะครับหลังจากที่ ลูกค้านำ cer ที่ทางเทสคารับรอง มาที่ Ngv Development นะครับเราจะจ่ายค่าใช้จ่ายให้นะครับ ก็ถือได้ว่าในทุกๆข้อนะครับเราทดสอบกันอย่างตรงไปตรงมานะครับ ในเรื่องของแรงม้านั้นนะครับ Ngv Development ไม่ได้นิดนับเป็น เป็นคุณค่านะครับ ก็นับเฉพาะว่าเราติดตั้งไปแล้วได้ประหยัดเท่าใดนะครับในเงินงบประมาณที่ท่านได้เสียกับเรานะครับ ส่วนในเรื่องของแรงม้าถือว่าเป็นของแถมนะครับแรงม้าและแรงบิดนะครับ ก็ถือได้ว่าถ้า การที่จะนำรถคันหนึ่งนะครับไปเพิ่มแรงม้าให้ได้ระดับหกสิบอัพนะครับก็ ต้องคงต้องกำเงินแสนแน่ๆนะครับและก็รถคันนั้นก็คงจะสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมากขึ้นนะครับ สำหรับ Ngv Development นะครับ ติดตั้ง Ngv แล้วให้แรงม้าบวกซึ่งขัดแย้งกับสังคมของคนติดแก๊สอยู่แล้วนะครับโดยทั่วไปนะครับเขาติดตั้งแก๊สกันก็หนึ่งคือ แรงม้าลบนะครับ และก็แรงบิดลบนะครับและก็ความร้อนบวกนะครับ Ngv Development ตรงข้ามนะครับก็ติดแล้วแรงม้าบวกแรงบิดบวกนะครับ แรงม้าบวกขั้นต่ำหกสิบแรงม้านะครับแรงบิดบวกขั้นต่ำหนึ่งร้อยนิวตันเมตรนะครับ และก็ความร้อนนะครับขั้นต่ำก็ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปัจจัยของความร้อนที่ลดลงนะครับ ก็ต้องฝากถึงท่านผู้ชมนะครับว่าการที่เครื่องยนต์เมื่อความร้อนลดลงนะครับ ปัจจัยความเสื่อมนะครับหรือความสึกหรอทุกส่วนในเครื่องยนต์นะครับรวมถึงแม้กระทั่งส่วนควบเช่นแบตเตอรี่หรือโอลิงต่างๆนะครับบริวารรอบข้างแม้กระทั่งกระป๋องน้ำหรือท่อยางต่างๆนะครับที่เรามองเห็นด้วยตานะครับที่ไม่ได้อยู่อินไซต์ของเครื่องยนต์นะครับ ก็ได้รับผลกระทบในทางทางด้านบวกทั้งสิ้นนะครับก็ ท่านผู้ชมก็เคยใช้รถมาหลายๆคันก็จะเห็นได้ว่ารถที่เป็น Ngv หรือ แอล พี จี นะครับ อุปกรณ์ในห้องเครื่องยนต์ก็มักจะกรอบหมดนะครับ ในระบบ Ngv-tfc นั้นนะครับก็ ถือได้ว่า ปัญหาในเรื่องเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือได้ว่าได้รับอานิสงส์นะครับจากความร้อนที่ลดลง ก็จะทำให้การยืดอายุนะครับในส่วนที่เรามองเห็นอย่างที่ผมได้กล่าวไปนะครับรวมถึงในเครื่องยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกสูบก็ดีนะครับเรื่องวาล์วก็ดีนะครับ เมื่อเย็นลงนะครับก็จะดีขึ้นไปในทุกส่วนนะครับและที่สำคัญนะครับหลังจากติดตั้ง Ngv นะครับห้องเผาไหม้จะเผาไหม้ ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการที่จะยิงดีเซลไปแล้วผ่านเผาผลาญไม่หมดก็มีโอกาสน้อยมากนะครับเพราะว่า หลังจากที่ Ngv บวกดีเซลการเผา จะ แนบเนียนนะครับเผาได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกากที่เหลือในห้องเผาไหม้จึงไม่ไหลตามร่องแหวนและลูกสูบลงสู่ต้นก้นอ่างนะครับ กากที่ลงนะครับก็จะบวกกับดีเซลด้วยนะครับ เพราะว่าดีเซลเมื่อไป off-side ในส่วนการหล่อลื่นก็จะทำให้ในส่วนหล่อลื่นนั้นนะครับ เกิดถูก เชื้อเพลิงดีเซลที่เผาไม่หมดไปชะล้างนะครับทำให้ ลูกสูบและปลอกสูบและแหวนนะครับเกิดการสุ การเกิดการสึกหรอมากขึ้นนะครับเพราะว่า โดยกฎของ การหล่อลื่นนั้นนะครับห้ามเด็ดขาดโดยที่มีน้ำมันเผาไหม้ไป off-site นะครับและก็ห้องเผาไหม้ก็เช่นเดียวกันนะครับ กฎห้ามโดยเด็ดขาดก็คือห้ามไม่ให้น้ำมันหล่อลื่นไป off-site ในส่วนของการเผาไหม้นะครับจะทำให้การเผาไหม้แย่ลงนะครับ ก็ถือได้ว่า อานิสงส์ต่างๆที่ได้รับ จากการติดตั้ง Ngv ก็มีในเชิงบวกมากมายหลายประการนะครับ ในระบบนี้นั้นนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีผลลบนะครับก็มีผลลบเช่นเดียวกันนะครับหลังจากติดตั้งไปนะครับเนื่องจากว่าห้องเผาไหม้ของดีเซลนั้นต้องการอัดอากาศอยู่ในสเปคนะครับคือ ยี่สิบต่อหนึ่ง นะครับส่วน Ngv นั้นต้องการ สิบเอ็ดต่อหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นในบางช่วงของรอบเครื่องยนต์ ในรถบางรุ่นนะครับก็จะมีความขัดแย้งกันอยู่บ้างนะครับ ก็ถือได้ว่าเรา Ngv Development ก็จะมุ่งเน้นนะครับ การทำให้เกิด Side Effect น้อยที่สุดนะครับสำหรับ รถบางคันก็ ลูกค้าก็ไม่สามารถจะจับได้เจอนะครับว่ามีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีเป็นจอมยุทธนะครับเซียนนักขับก็จะ พอจะจับกันได้บ้างนะครับว่ามีข้อเสีย อย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง สอง รายการในสิบนะครับ ครับในการเปลี่ยนแปลงระบบแล้วนะครับเราตั้งกันว่ามีข้อบวกและข้อลบสิบข้อนะครับ ก็จะมี ข้อเสียอยู่บ้างนะครับที่จับผิดกันได้ก็คือ หนึ่งถึงสอง ข้อนะครับ เราพยายามจะให้ไม่มีนะครับแต่ว่าก็ สิ่งของที่นำมาทดแทนกันนะครับ จากการแก้ไขนะครับในทุกๆปีนะครับ ก็จะพยายามให้มันลดน้อยที่สุดนะครับ ก็คือ เหลือบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็หวังอย่างยิ่งนะครับว่า เราจะพยายามนะครับให้ไม่มีข้อเสียเลยนะครับ ครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับเรา Ngv Development ก็จะมีรถให้ ท่านผู้ที่สนใจทดสอบก่อนการติดตั้งอยู่แล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นข้อลบนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นในวันที่ทดสอบรถนะครับ ก็ถือได้ว่าตรงไปตรงมานะครับในทุกๆข้อก่อนที่ท่านจะเสียเงิน จะต้องชี้ชัดกันก่อนนะครับว่า ผลบวกคืออะไรและผลลบคืออะไรนะครับ และหลังจากติดตั้งมันจะได้มี reference นะครับในการเปรียบเทียบ ระหว่างก่อนติดและหลังติดนะครับครับ เรากลับไปดูนะครับการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับเราออกจาก รังสิตคลองสามนะครับอยู่ที่เต็มขีดบนนะครับขณะนี้เรา ก้าวสู่ local road นะครับเป็นถนนซอยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับขณะวิ่งนี่วิ่งไปแล้วสามสิบกิโลนะครับก็ถือได้ว่า อัตราส่วนที่เหลือนั้นนะครับก็คงจะได้ ร้อยกิโลบวกลบอย่างแน่นอนนะครับ ครับผมก็ขอสิ้นสุดการบันทึก วิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับบันทึกไปแล้ว ยี่สิบหกจุดสามเจ็ด นาทีนะครับสวัสดีครับ